จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิด เข้าที่กำบัง
หวิดดับร่างแหลกเป็นจุณ เด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ภายหลังไปวิ่งเล่นตกปลาริมแม่น้ำ บังเอิญไปเล่นจับลูกระเบิดปืนคอรุ่นเก่า สงสัยว่าเป็นอะไร จึงถ่ายรูปส่งไลน์ไปให้พ่อดู พอพ่อเห็นรูปภาพแทบลมจับ รีบบอกให้ไปวางไว้ที่เดิม เพราะนั่นเป็นระเบิดนะลูก เท่านั้นแหละเด็กเสียบลงดินที่เก่า พ่อรีบโทรศัพท์ไปแจ้งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD เข้ามาทำลายทันที โชคดีระเบิดด้านแม้จะถูกถอดสลักไว้แล้วไม่อาจย้ายได้หน่วย EOD จำต้องทำลายณจุดที่พบเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา สภ.ลานสักจังหวัดอุทัยธานีได้รับแจ้งจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีชาวบ้านพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายวัตถุระเบิดใกล้กับริมอ่างเก็บน้ำห้วยระบำ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไปยังชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดพร้อมกำลังมาตรวจสอบเก็บกู้พบว่าเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร หรือวัตถุระเบิดคอหกสิบ สภาพเก่านอนแช่น้ำ เจ้าหน้าที่ EOD ขุดดินล้อมลูกระเบิดคอหกสิบ ดังกล่าวเอาไว้พร้อมกับนำยางรถยนต์มาวางขอบกั้นที่เกิดเหตุไว้ เจ้าหน้าที่ EOD มาเก็บกู้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปทำลายยังสนามทำลายได้เพราะระเบิดนั้นมีสภาพเก่ามากและมีการยิงออกมาจากกระบอกปืนแล้วและสลักเหล็กที่ท้ายลูกพร้อมที่จะขาดซึ่งแช่น้ำมาเป็นเวลานานจึงได้ทำลายณที่ตรวจพบซึ่งมีความปลอดภัยในการทำลายสูงเพราะบริเวณดังกล่าวปลอดผู้คนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ EOD ได้ทำการแจ้งให้ผู้ทำการประมงออกจากพื้นที่ระยะห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรจึงทำการทำลายวัตถุระเบิดคอหกสิบ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับเสลาห้วยระบำให้การว่าเมื่อช่วงเช้าได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สำนักงานได้มีเด็กภายในหมู่บ้านมาตกปลาที่ริมเขื่อนห้วยระบำและมาบอกว่าเจอระเบิดที่ริมเขื่อนจึงได้สอบถามว่าลูกระเบิดอยู่ตรงไหนได้ความว่าได้จับลูกระเบิดมาเล่นโดยที่ไม่ทราบว่าเป็นระเบิดด้วยความสงสัยจึงถ่ายรูปแล้วส่งให้พ่อดูทางไลน์พ่อบอกว่าเป็นลูกระเบิดจึงนำลูกระเบิดไปเสียบไว้ที่เก่าในน้ำและเดินมาแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วย EOD ซึ่งบริเวณดังกล่าวเคยเป็นฐานปฏิบัติการของชุดทหารพรานเก่าแต่ได้ย้ายกลับไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว
หลบระเบิดใช่ไหมพี่ จุดระเบิด จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิด เข้าที่กำบัง โอ้โหดูแตกไม่ได้ดู ดูบนฟ้า อย่าออกมานะครับ ไม่ดูว่า ที่เดิมก่อนฟ้า
หัวหน้าอย่าอย่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ